อัลติส หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ สองหมื่น บาทเลยนะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ใครที่สนใจ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถอัลติสสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว หนึ่งจุด หก จี รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ถึง สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เดิมทีตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้ไม่ขายนะคะ ลดราคาเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัดศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้เป็นรถโฉมไม่ได้เช็นเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดกไก่ออ่าง เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้น สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้มนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงาสองสีนะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วงล่างของรถนะสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้าน สีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ กุญแจนะคะ ลูกค้าเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะ เป็นกุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีแอร์นะกลมๆนะคะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบเลยนะสำหรับตัวอัลติสนะคะ มาดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปด กิโลเมตรนะคะ อาจจะเยอะหน่อยนะลูกค้าแต่คันนี้ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พวกแท็กนัดหมายศูนย์โตโยต้าเนี่ยมีอยู่ครบเลยนะคะ รอบถัดไปนะนัดหมายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน โลนะ คันนี้ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ลูกค้าเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าเราสามารถเช็คข้อมูลนะคะ ที่มาที่ไปของรถได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงคันนี้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ ระบบการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในสวยๆเลยนะ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ สวยๆเลย คันนี้ลูกค้าฝ้าเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดดูแลทำความสะอาดได้ง่ายๆด้วยนะสำหรับเบาะหนังนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์คุ้มค่าแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ด พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ สภาพสวยๆนะลูกค้า เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ คันนี้ลดราคาจากหน้าป้ายให้ สองหมื่น บาทเลยนะ เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่ออ่าง เก้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นอัลติส หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเก้า นะ รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ไฟท้ายนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูหัวน็อตสองฝั่งนี่ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนขอบยาง จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคัน กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ หรือว่าคานด้านหลังนะไม่มีรอยบุบรอยยุบ รอยชน รอยเชื่อม รอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รอยพ่นสีทับก็ไม่มีนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตด้านบนไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แนะนำเลยนะคะคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ แนะนำเลยนะคะ รีบติดต่อมาได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะ รถปี สองพันสิบเก้า เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆเลยนะ ภายในไม่ช้ำด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มือเดียวนะคะ ลูกค้าคันนี้รถมือเดียวนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะรถจากหน้าป้ายไปให้ สองหมื่น บาทเลยนะคะได้ไปยังไงก็คุ้มนะเดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะลูกค้าเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจนซีลเดิมจากโรงงานนะคะหัวน็อตแก้มนะไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะหัวน็อตแก้มด้านในเดิมๆนะสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะลูกค้าเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะคะพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆติดอยู่ครบนะคะคานหน้าหม้อน้ำตรงๆไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะหรือว่าคานหน้ารถด้านในนะ part อะไหล่นะคะมีให้เห็นชัดเจนเลยคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะคานตรงๆไม่คดไม่งอสภาพสวยเลยนะลูกค้าสวยเลยเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะหัวน็อตนะคะแก้มด้านในไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะอีกหนึ่งฝั่งหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะหรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะตาปั๊มโตโยต้านะมีอยู่ครบเลยลูกค้าเป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคันนี้อัลติส หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเก้า นะเป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ราคารถจากหน้าป้ายให้ สองหมื่น บาทเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะออกรถคนเดียวได้เลยนะแล้วก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะเบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมา add ไลน์มาได้เลยนะช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยวันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ